สวัสดีค่ะ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีคุณกอเพชรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณกอเพชรเห็นจะไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญอีกรอบละค่ะ เดี๋ยวงั้นเราดูนะคะว่า ให้สะพานบุญที่ไหน แล้วก็ จำนวนเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ไปส่ง เป็น งวดแรกของเดือนสิงหาคม
ค่ะ
เดือนแห่งวันแม่แห่งชาตินะครับ ส่งไปที่ ให้ช่องช้างที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้บริจาคครับผม
ค่ะจำนวนกี่ชิ้นนะคะ
10ครับ10ชิ้น
อันนี้เป็นบุคคลใช่ไหมคะ แจกจ่ายประชาชนที่ได้ใช้ทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่สถาน
ไม่ใช่ครับเป็นช่องช้างครับผม
โอเค ค่ะ งั้นเราก็ เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
ตามไปดูคุณกอเพชรเลยค่ะ
ฝนตกนิดหน่อยครับ
ค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ เชิญนะคะ ถ้าทุกท่านอยากร่วมเป็นสะพานบุญ ติดต่อมาได้ที่ช่อง ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีคุณกอเพชรนะคะ หรือติดต่อช่อง YouTube ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีได้นะคะ ช่วยกันทำความดีวันแม่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ ไปครับ ไปค่ะ ไปแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ1ไลค์1แชร์ เท่ากับ1บุญ ให้เท่ากับได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีคุณกอเพชรนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณกอเพชรจะไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ ไปที่ไหนคะวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้เป็น ชุดที่2ของเดือนสิงหาคมนะครับ
ค่ะ
ที่ส่งไปที่จังหวัดชลบุรีให้กับคุณหมอหนึ่งครับ
ค่ะ
จากการที่ พี่เอ๋อเป็นผู้ใหญ่ใจดี พี่เอ๋อได้เป็นบอสผมนะครับ
ร่วมทำบุญเนาะ
ครับ
ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ท่านก็ทำประจำอยู่แล้วนะครับ
ได้ยินท่านว่านี้คุณหมอหนึ่งจะเอาไปแจกคือติดรถไว้แล้วก็เจอคนแก่หรือคนที่ต้องใช้เนี่ย คุณหมอก็จะ ให้เลยนะตอนนั้นนะคะ ก็จำนวนกี่อันนะคะ
5 ชิ้นก่อนครับ
5 ชิ้นที่ไหนคะ จังหวัด
ชลบุรีครับผม
ชลบุรีนะคะ งั้นก็ เหมือนเดิมเลยนะคะ
งั้นก็เดี๋ยวไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หน้าปากซอยมอไซค์เหมือนเดิม วันนี้ผู้แพ็คของ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะทำมีดบาดมือตัวเอง <laughs> ทำไมไม่เอาลายนอนคะ ขับดีๆเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe 1 แชร์เท่ากับ1บุญนะคะ ให้เท่ากับได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ